คลีนไหม คลีนนี่คือเกลี้ยงกล่องใช่ไหม แววแววใช่ไหมแววเมื่อกี้ทานยังไง อร่อยใครทานเริ่มจากผักก่อนบ้าง ผักหมดเลยใช่ไหม ใครจ้วงข้าวก่อนบ้าง เขาบอกว่าถ้าอยากทานให้แบบ อ้วนช้าลง ให้ทานผักก่อน เพราะว่าไฟเบอร์มันจะไปดูดซับให้น้ำตาลในเลือดขึ้นแบบช้าลง แบบค่อยมันไม่ทันใช่ไหมมันหิวใช่ไหมขึ้นช้าลงไม่ทันเลย <laughs> ใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะทานอาหารถ้าเป็นอย่างนี้มีผักมีโปรตีนมีข้าวให้ทานผักก่อน ผักมันจะไปดูดซับให้น้ำตาลในเลือดขึ้นช้าลงนะคะอินซูลินค่อยๆหลั่ง นะคะหลังจากนั้นก็ทานโปรตีน และที่เหลือค่อยทานข้าวเราจะได้ทานแป้งน้อยลงเพราะอย่าลืมว่า คาร์โบไฮเดรตทุกชนิดทานแล้วร่างกายไม่ใช้ ร่างกายก็เก็บเป็นอะไรคะเก็บเป็นไขมันอยู่ดี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไขมันเกินเยอะมากๆนะคะ ของเก๋ภาคเช้าเหลือ หมดโปรตีนเหลืออีก2ตัวพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วหยุดคุยก่อนพี่เก๋คนเดียวพวกเราคุยหมดสู้ไม่ไหว นะคะ อีกหมวดหนึ่งของโปรตีนก็จะเป็นกลุ่มของเวย์โปรตีนนะคะก็จะมีออโปรตอนนี้เหลือรสช็อกโกแลตแล้ววานิลาหมดแล้วนะคะ discon ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอจะปรับใหม่ เป็นแบบ ถังและตัก ดีไหม ประหยัดค่าแพ็กเกจลงราคาถูกลงนะคะความอร่อยเหมือนเดิมแต่ปรับน้ำตาลให้ปรับความหวานให้ลดน้อยลง เพื่อ คนที่จะต้องการควบคุมน้ำหนัก กลุ่มลดน้ำหนักโดยเฉพาะนะคะสำหรับเวย์โปรตีนทุกชนิดเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ ลดน้ำหนักและต้องการสร้างกล้ามเนื้อเพราะมันมีโปรตีนเข้มข้นนะคะ1ซองให้โปรตีนสูงถึง30กรัม ไฮโปรสตรอเบอรี่ให้10กรัมไฮโปรเน็กให้18กรัมออโปรให้30กรัม นะคะแต่ไฮโปรและไฮโปรเน็กเป็นโปรตีนสกัดจากพืช แต่ออโปรเป็นเวย์โปรตีนเวย์จะสกัดจากนมวัว นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ ถ้าอายุเกิน50ขึ้นไปแล้วไม่แนะนำบางคนจะย่อยยาก อาจจะย่อยยากย่อยนมยากท้องอืดอะไรเงี้ยนะคะ ต้องแล้วแต่แต่ละคนด้วยนะคะ ก็เราใส่เข้าไปเป็นชนิดของเวย์โปรตีน isolate นะคะเวย์โปรตีนในท้องตลาดมีหลายชนิดนะคะ ถ้าเป็น concentrate เนี่ยมันจะ ไม่ได้สกัดเอาคาร์โบไฮเดรตออก จะมีโปรตีนไม่สูง แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตเยอะกินเข้าไป คุณก็จะ มีได้คาร์โบไฮเดรตส่วนเกินไปด้วยได้แป้งเยอะ ก็อาจจะลดน้ำหนักยาก นะคะ แล้วพวกนั้นไม่ได้สกัดเอาไขมันออก คนที่กินเวย์ชนิดนั้นส่วนมากจะเป็นสิวที่หลัง สิวข้างหลังจะเยอะเลยเพราะไขมันของมันเยอะนะคะ ของเราจะเป็นเวย์โปรตีนชนิด isolate คือเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ คือดึงเอามาเฉพาะสารโปรตีน สกัดแป้งออกแล้ว สกัดไขมันออกแล้ว ให้เราได้โปรตีน pure ที่สูงนะคะ ดูดซึมได้เร็วนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ hydropoly whey hydropoly whey จะดูดซึมช้านิดนึง แต่ว่าคงอยู่ในกระแสเลือดได้ยาวนาน นะคะ ส่วนโปรเปปไทด์ก็เช่นเดียวกัน ขึ้นช้า แต่คงปริมาณโปรตีนในกระแสเลือดได้ยาวนาน เท่ากับว่าที่เราใส่ 3 ชนิดเนี่ย ใส่ทั้งโปรตีนที่ขึ้นเร็วและขึ้นช้า เพื่อให้ร่างกายเรามีโปรตีนในกระแสเลือดได้ยาวนาน ร่างกายเอาสารอาหารมาใช้ได้อย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็ใส่ตัวสนับสนุนการสร้างกล้ามเนื้อก็คือกรดอะมิโนชนิด BCAA นะคะ BCAA เป็นกรดอะมิโนที่เป็นตัวจุดชนวนการสร้างกล้ามเนื้อ หรือที่เราเรียกว่า branch chain amino acid ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนลิวซีน ไอโซลิวซีน แล้วก็วาลีน 3 ตัวรวมกันเราเรียกว่า BCAA นะคะ เป็นตัวจุดชนวนการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าเรากินโปรตีนเข้าไป ออกกำลังกาย แต่ขาด BCAA ก็สร้างยาก นะคะ ถ้าผู้ชายต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรนก็เป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อต้องช่วยกันนะคะผู้ชายเขาถึง ออกกำลังกินเวย์แล้วออกกำลังกายถึงมีซิกแพคได้ง่ายกว่าผู้หญิงไง ผู้หญิงกินให้ตายออกยังไงก็ยากที่จะเป็นเหมือนผู้ชาย ต้องไป take ฮอร์โมนชายเข้ามา เพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นตัวกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกันของผู้ชาย ผู้ชายเขาจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน นะคะ มวลกล้ามเนื้อจะเป็นเหมือนตัวที่ช่วยพยุงเรา ให้แข็งแรง นะคะ เขาบอกจะทดสอบ ได้ง่ายๆว่าเราแข็งแรงไหมอ่ะนั่งเก้าอี้ก็ได้นะคะ ยกขาข้างที่ไม่ถนัดขึ้น แล้วลองลุกขึ้นยืนขึ้นมา ดูซิว่าทำได้ไหม ยกขาที่ไม่ถนัดขึ้นข้างหนึ่งก่อน แล้วลุกขึ้นยืนขึ้นมาเลย นะคะ ไม่ถนัด อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไหนลองดูซิกล้ามเนื้อลองดูซิลองได้ไหมคะ เอาขาที่ไม่ค่อยถนัดแล้วลุกขึ้นมาสั่นไหมสั่นไหมเซไหม สั่นไหมคะ สั่นนะเซไหม เซใช่ไหม เอาขาข้างที่ถนัดไม่ถนัดยกขึ้น แล้วก็ลุกก็นั่งก่อน นั่ง แล้วก็เก็บขาข้างที่ไม่ถนัดขึ้น แล้วยืนขึ้นมาด้วยขาข้างเดียวข้างที่ถนัดได้ไหม อาจารย์ได้ไหม <laughs> บางคนได้บางคนไม่ได้ใช่ กล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อน่องอยู่ ใช่ กล้ามเนื้อน้อย ได้ป่ะ ได้อีกอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ให้ พี่นาทีก็ได้ เขาบอกว่าทดสอบอายุได้นะว่าเราอายุเท่าไหร่ เขาบอกวิธีการก็คือ ให้เรา หลับตาแล้วยกขาข้างหนึ่งว่าเรายืนได้แค่ไหน ลองดูได้นานกี่วิหลับตาแล้วยกขาข้างหนึ่ง หนึ่งสองสาม หลับตา หลับตาด้วยโอ้อันนี้โอเค10 วิ20 วิ30 วิถ้าเกิน30 วิขึ้นไปโอเคลองไหม ลองไหมว่าเกิน30 วิไหม น้องออนจับเวลาที่30 วิ ลองดูหาพื้นที่หาพื้นที่ เอาข้างไหนก็ได้อยากยิงข้างไหนเอาข้างที่ไม่ถนัดก็ได้ค่ะหลับตาแล้วยืน หลับตาด้วยนะว่านิ่งแค่ไหนเดี๋ยวพี่เกดดู30 วิดูว่าได้กี่วิถ้า10 วิแสดงว่าเราอายุ60ขึ้น20 วิ50ขึ้นถ้า30 วิเกินแสดงว่ายังหนุ่มอยู่โอเคไหมพร้อมยังหลับตานะหลับตาก่อนแล้วก็ยก รู้ว่ายืนนิ่งแค่ไหนพี่เก๋จะรู้สึกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวจะรู้ตัวเองเองว่าเป็นไง หลับตานับหนึ่งสองสามหลับตายกหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่ได้เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28ยกขาได้29 30ใครได้บ้างใครรู้ตัวเองว่าได้หลับตาแล้วยืนได้บ้าง ส่วนมากจะเด็กๆไง ใช่ไหม พวกเราเนี่ยไม่ได้เลย พี่เก๋ฝึกเรื่อยๆได้อยู่เกิน30ได้อยู่ยืนนิ่งอยู่เพราะฝึกมันทั้งกล้ามเนื้อประสาทสมองทุกอย่างเลย ฝึกกล้ามเนื้อ ใช่ เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อเราไม่เหมือนเดิมแล้วเห็นปะ แค่ขาหนึ่งข้าง ใช้ขาข้างเดียวพยุงตัวเองลุกจากเก้าอี้ บางคนไม่ได้นะ ใช่ไหม กล้ามเนื้อเราไม่เหมือนเดิมแล้วไง แต่กล้ามเนื้อสำคัญไหมสำคัญนะ กล้ามเนื้อมันสำคัญกับความแข็งแรงของเราทุกส่วนเลยนะคะ การทำกิจกรรมทุกอย่างของเราจะทำได้ไม่ได้ กล้ามเนื้อนะ จะเดินขึ้นเขาไปไหว้พระได้ไหม ขึ้นบันไดกี่ร้อยขั้นไปไหว้พระใช่ป่ะ กล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อสำคัญ เพราะฉะนั้นน่ะ ยิ่งเราอายุเยอะ เราจะเสียมวลกล้ามเนื้อง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาและคงมวลกล้ามเนื้อไว้ ทั้งการทานโปรตีนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายควบคู่ การออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อก็จะเป็นพวก weight training ก็ได้ bodyweight ก็ได้นะคะ กระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อ หาท่าออกกำลังกายจาก YouTube ก็ได้ค่ะ พยายามคงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้ แล้วสำคัญยิ่งอายุเยอะ การทรงตัวสำคัญไม่งั้นจะล้มง่ายจริงไหมคะ ฝึกออกกำลังกายโดยการใช้การทรงตัวยืนข้างเดียว ใช้ทุกอย่างข้างเดียวให้มันโยคะก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสี่ยงอันตรายต่อการหกล้มง่าย นะคะ เพราะว่ายิ่งอายุเยอะกระดูกบาง พอล้มปุ๊บยุ่งเลยนะคะ หักแขนหักขาหักเขาฝึกได้ สะโพกหักนี่ ติดเตียงทันทีนะคะ 6 เดือน ใส่เหล็กกว่าจะติดกว่าจะเดินได้ 6 เดือนขั้นต่ำ ระหว่าง 6 เดือนมีอะไรอีก แผลกดทับ เรื้อรังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญ ตัวเวย์จะเหมาะกับคนที่ ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ต้องการมีมัดกล้ามเนื้อที่สวยงาม ดีที่สุดควรกินควบคู่กับการออกกำลังกายด้วย นะคะ กินอย่างเดียวกับกินแล้วออกกำลังกายกระตุ้นกล้ามเนื้อ กินแล้วออกกำลังกายด้วยเห็นผลดีกว่า จะมีมัดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้กล้ามเนื้อที่สวยงามขึ้นนะคะ จำไว้ว่ากล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมันให้ร่างกายเราด้วย และเป็นโครงสร้างของร่างกายทั้งหมดเลย แกนกลางคือกล้ามเนื้อมัดหลัก ทั้งหมดเลยนะคะ โครงสร้างความแข็งแรงของร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเวย์โปรตีนที่พี่เก๋บอกจะมีหลายชนิด concentrate ความเข้มข้นโปรตีนแค่ 60 ถึง 89% นะคะ มีกรดอะมิโนครบ แต่มีไขมันและมีน้ำตาลแลคโตสอยู่เยอะ คนส่วนใหญ่จะแพ้เพราะคนเอเชียแพ้นม ไม่มีเอนไซม์แลคเตสในการย่อยแลคโตสในนม แลคโตสคือน้ำตาลธรรมชาติที่อยู่ในนมวัวอยู่แล้ว แต่คนเอเชียไม่มีเอนไซม์ในการย่อย เรากินนมก็จะมีปัญหาท้องอืด ถ่ายท้อง เนี่ยนะคะ เพราะเราไม่มีเอนไซม์ในการย่อย isolate จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมานะคะ มีโปรตีนสูง 97-98% สกัดเอาแป้งเอาแลคโตสออกแล้วนะคะ ไขมันสกัดออกเหลือน้อยมากนะคะ มีโปรตีนสูงดูดซึมได้ดี ไม่มีอาการท้องอืดเวลากินไม่ท้องเสีย นะคะ แต่ว่าข้อเสียของ isolate คือแพง อันนี้จะถูก ส่วนมากท้องตลาดที่เขาซื้อกันเวย์ถังมันจะเป็นชนิดนี้คือ concentrate ของเรา isolate จะแพงกว่านะคะ แต่ประโยชน์เยอะกว่าดูดซึมได้ดีกว่า ส่วนมากคนที่ต้องการมีซิกแพคเขาก็ต้องการอะไรคะ มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ ไขมันลดลง มันจะต้องให้ไขมันมันลดก่อน เราถึงจะเห็นกล้ามเนื้อที่มันอยู่โผล่ขึ้นมาได้ถึงจะเห็นนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังงานเพื่อให้ออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้น ลดอาการบาดเจ็บปวดเมื่อยหลังออกกำลังกาย นี่คือสิ่งที่คนออกกำลังกายต้องการ เวลาที่เขาจะออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เราก็มีสารอาหารเพื่อสนับสนุนตามหมวดพวกนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้คือโปรตีนที่เปียบอกที่มันมี 3 ชนิด แต่ละชนิดเวลาเรากินเข้าไป hydroprotein whey กินปุ๊บโปรตีนจะเข้าสู่กระแสเลือดเร็วแต่หมดเร็ว พอเป็น whey isolate สีน้ำเงินขึ้นช้าหน่อย แต่ก็ลงช้าด้วย ตัวที่ขึ้นช้าที่สุดก็คือโปรตีนชนิดโปรเปปไทด์ขึ้นช้าที่สุด แต่คงอยู่ในกระแสเลือดได้ยาวนานที่สุด มันก็จะทำให้เมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยสารอาหารโปรตีนในกระแสเลือดเรามันจะยาวนาน ให้เราดึงมาใช้ ดึงมาใช้ ดึงมาใช้ได้จนหมด ไม่ใช่ขึ้นเร็วและลงเร็วก็หมดเร็ว เราก็จะไม่มีโปรตีนในเลือด ช่วงเวลาที่มันหมดไปแล้ว ถูกไหมคะ ร่างกายก็ใช้เหมือนกินเข้าไปแล้วมันใช้ไม่เต็มที่อ่ะ มันสลายเร็ว มันหมดเร็ว ร่างกายกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างเนี่ย มันก็ไม่มีวัตถุดิบมาใช้ เพราะฉะนั้นที่เราใส่ไป 3 ชนิดมันจึงทำให้เรามีโปรตีนอยู่ในกระแสเลือดได้ยาวนานกว่า ร่างกายใช้ได้ทั้งหมด เอามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มี BCAA ด้วยนะคะ คือตัวจุดชนวนการสร้างกล้ามเนื้อ คือกรดอะมิโนชนิดลิวซีน ไอโซลิวซีน แล้วก็วาลีนนะคะ สัดส่วนที่ดีที่สุดคือต้องเป็น 2 ต่อ 1 ต่อ 1 มันถึงจะดูดซึมได้ดีที่สุดนะคะ เราก็ทำตามนั้นเลย ตัวที่ช่วยเพิ่มพละกำลังให้ออกกำลังกายได้นานขึ้นก็คือโคเอนไซม์ Q10 แล้วก็ทอรีน โคเอนไซม์ Q10 เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มพลังงาน ATP ให้เซลล์ภายในร่างกายเราทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น อึดขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซม เวลาที่เราออกกำลังกายก็จะได้ไม่มีอาการปวดเมื่อยล้าว เหมือนที่เวลาออกกำลังกายแล้วเราจะรู้สึกปวดตัวเมื่อยตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ แล้วก็ครีเอทีนโมโนไฮเดรตนะคะ ตัวช่วยเผาผลาญไขมัน ตัวนี้สำคัญโครเมียมพิโคลิเนต ตัวนี้จะช่วยเร่งการเผาน้ำตาล นะคะ ก็ช่วยกินเรากินน้ำตาลกินแป้งเข้าไปตัวนี้ก็ช่วยเผาผลาญได้ดีขึ้น พอเผาผลาญน้ำตาลหมด มันก็จะไม่เหลือตกค้างเพื่อให้มันมาเปลี่ยนเป็นไขมันอีกทีหนึ่ง นึกออกไหมคะ ถ้าเราเผาเขาหมด เราก็จะปลอดภัยจากภาวะที่ไขมันตกค้างเราเยอะด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดจาก mango นะคะ มะม่วง มากิเฟอริน ตัวนี้ก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญทั้งไขมันเก่าที่มันสะสมของเราด้วย แล้วก็ไขมันใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ EGCG สารสกัดจากชาเขียวนะคะ ลดการสะสมไขมันใหม่นะคะ ลดป้องกันอาการบาดเจ็บ เมื่อยล้าปวดเมื่อยจากการออกกำลังกาย ก็จะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนทั้งหมดเลย ถ้าเวลาเราเห็นสัญลักษณ์ L นี่คือกรดอะมิโนนะคะ L อาร์จินีน L ไลซีน L ริทานีน L กลูตามีน L ไกลซีน L โพลีนนะคะ พวกนี้เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสร้าง growth hormone growth hormone เป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาเวลาที่เราหลับ เพื่อซ่อมแซมร่างกายเรา ถ้าเด็กๆ growth hormone หลั่งเขาจะตัวสูง เขาจะเติบโต แต่พอพ้นช่วงเติบโตแล้ว growth hormone จะทำหน้าที่ในการชะลอชรา แล้วก็ซ่อมแซมร่างกายเรานะคะ คนออกกำลังกายกล้ามเนื้อถูกใช้ร่างกายถูกใช้มันมีการบาดเจ็บ พอกลางคืน growth hormone หลั่งมันก็ได้ซ่อมแซมในขณะที่เราหลับนะคะ ออโปรเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนคนที่รักสุขภาพ คนที่ต้องการชื่นชอบการออกกำลังกาย ต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือทานเสริมโปรตีนที่ขาด ช่วงอายุที่แนะนำให้ทานออโปรได้ก็คือตั้งแต่วัยประมาณ 18 ปีไม่เกิน 50 ปีนะคะ เป็นช่วงที่มีกล้ามเนื้อต้องการกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะคะ และให้ดีที่สุดออกกำลังกายแบบ weight training หรือ bodyweight ออกกำลังกายแบบกระตุ้นกล้ามเนื้อควบคู่ด้วย มันจะกระตุ้นการสร้างได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินอย่างเดียวเห็นผลไม่เท่ากับกินและออกกำลังกายควบคู่กันนะคะ ทานได้วันละ 1 หรือ 2 ซองก็ได้ แยกมื้อทานเพราะ 1 ซองมันโปรตีนสูงแล้ว 30 กรัมนะคะ ถ้าจะทานมากกว่านี้ก็ให้แยกมื้อนะคะ แยกมื้อกันทาน อิ่มนะคะ ถ้าคนจะลดน้ำหนักทานแทนมื้อเย็นได้เลย มันอิ่มด้วยสารอาหารแล้วคุณจะแบบจุกกินอะไรไม่ลงแล้ว แต่ถ้าคุณหิวอีก ให้คุณนึกเลยว่ามันคือหิวหรืออยาก ถ้าไม่ไหวก็กินพวกโปรตีนที่ไม่ทอด ไม่มัน เอาลงน้ำอย่างเดียว จะย่างก็ได้จะลงน้ำก็ได้ แต่ไม่มัน แต่กินโปรตีนล้วน ไม่กินแป้งแล้ว ไม่กินข้าวแล้ว ถ้าเป็นคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก จริงๆแล้วถึงไม่ควบคุมน้ำหนัก พอเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย เราควรบริโภคพวกข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลง เพราะถ้าเราบริโภคเยอะร่างกายเราไม่ได้ใช้ มันก็จะไปเปลี่ยนเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์สะสมอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรลดพวกนี้ลงเพื่อให้เราไม่ต้องเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคเสื่อมทั้งหลายนะคะ เพราะว่าพออายุมากขึ้นการเผาผลาญมันก็น้อยลงประกอบกับเราทานโปรตีนไม่เพียงพอกล้ามเนื้อก็น้อยลงอยู่แล้ว การเผาผลาญไม่ดีแล้วเราไปกินเยอะขึ้น ก็ยิ่งไปสะสมไขมันเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ วิธีการทานเหมือนกันค่ะ ใช้น้ำปกติ น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็น ไม่แนะนำน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น เพราะมันทำให้โปรตีนเสียคุณค่านะคะ เช็คได้ บางคนมีคำถามว่ากินพวกโปรตีนที่เป็นโปรตีนสกัดโปรตีนผงนานๆอันตรายไหม เคยได้ยินไหม นมผงเด็กกินได้ไหมล่ะ อันตรายไหม มันก็เหมือนกันแหละ นมผงเด็กเขาก็สกัดออกมา นมผงเลี้ยงทารก นมผงเด็กเขาก็สกัดออกมาจากนมสารอาหาร ให้ชงกินเหมือนกัน ไอโปรตีน shake ของเราก็สกัดจากสารอาหารให้อยู่ในรูปผงให้เราชงกินง่ายเหมือนกัน โอเคไหมคะ ทีนี้ถ้าลูกค้าถามลูกค้าเลย กินเลี้ยงลูกด้วยนมผงไหม แต่ทำไมให้ลูกกินเยอะจังวันหนึ่งกี่ขวด อันตรายไหมอะ ไม่กลัวเหรอ ใช่ไหม เหมือนกันเลยค่ะ ขบวนการเดียวกันเลยคือเอาสารอาหารทั้งหลายมาสกัดเป็นผงเพื่อให้กินง่ายขึ้น เหมือนกันค่ะ นมผงเด็กก็สกัดจากนม นมเวก็สกัดจากนมค่ะ นะคะ กระบวนการเดียวกันเลย แต่สารอาหารที่ใส่อาจจะแตกต่างกันตามช่วงวัย เด็กก็จะเหมาะกับเด็ก ผู้ใหญ่ก็จะเป็นสารอาหารที่ผู้ใหญ่ได้ใช้นะคะ แต่ถามความปลอดภัย ปลอดภัยเหมือนกันค่ะ ยกเว้นคนที่เป็นโรคไต เป็นโรคไตแล้วมีโปรตีนรั่วในไต ซึ่งเจ้าตัวต้องรู้ โปรตีนรั่วลักษณะออกมาจะเป็นยังไง ปัสสาวะออกมาเป็นฟองเบียร์เลยค่ะ เป็นฟองเบียร์5นาทีแล้วก็ยังไม่ลง ก็ยังเป็นฟองเบียร์อยู่งั้น นั่นคือลักษณะของโปรตีนรั่ว ถ้าอันนี้กินไม่ได้ โปรตีนทุกชนิด โดยเฉพาะพวก shake พวกนี้กินไม่ได้ เพราะมันเข้ากระแสเลือดเร็ว หมอจำกัดปริมาณโปรตีนอยู่แล้ว คนพวกนี้ซึ่งเขาต้องรู้ อันนี้ทานไม่ได้แน่นอนนะคะ ให้ระวังพวกที่ไตไม่ดีแล้ว ก็ไม่ต้องไปแนะนำเขา อาหารเสริมไม่ได้เหมาะสำหรับคนป่วยนะคะ เหมาะกับคนปกติ เพราะมันคืออาหารเสริมเพื่อเสริมจากที่เรากินไม่เพียงพอนะคะ คนป่วยกินยา โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะปวดหัวน้อยลงนะคะต่อไปก็จะเป็น part ของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เมื่อเช้าเรียนอะไรไปแล้ว เซตดีท็อก Phytovyliv T-Chroloplus SOD นะคะกำจัดสารพิษ แล้วก็หมวดแรกที่เราเรียนก็คือโปรตีน เดี๋ยวเซตต่อไปจะสลับเป็นน้องออนนะคะ จะเป็นเซตพื้นฐานสำหรับดูแลภูมิคุ้มกันนะคะ